สวัสดีครับ ผมนิติภาพวิริยาคุณาภรณ์มิวสิกครับ อายุ 17 ปี ผมชอบแนวเพลง synth-pop อะครับ คล้ายๆ พวกแนว Polycat ผมชอบมากเลยครับ การเล่นดนตรีครับ ผมเล่นแซกโซโฟนได้ครับ ผมสนใจในด้านแจ๊สโดยเฉพาะครับ นี่น่าจะเป็นจุดแข็งของผมครับ ผมชอบการที่ตัวเองได้ขึ้น performance ดนตรีครับเล่นแซกโซโฟน เพราะว่าจะรู้สึกว่าตัวเองดูมีเสน่ห์ขึ้น ผมอยากพัฒนาตัวเองครับในรายการไปเรื่อยๆในทุกๆ week ครับ และก็อยากสามารถดูแลครอบครัวได้ครับ มิวสิกตีน้อยน่ารักแบบว่าโคตรเท่เลยครับพี่ เล่นดนตรีโคตรเก่ง ผมอยากให้ทุกคนได้มาลองฟังดนตรีเพราะๆการ performance ดีๆ จากผมนะครับมิวสิกจาก Project Alpha ขอบคุณครับ